လုပ်ဖော်ကိုင်ဖက်ကို เพื่อนร่วมงาน เพื่อนร่วมงาน လုပ်ဖော်ကိုင်ဖက်နဲ့ရန်ဖြစ်တယ် ทะเลาะกับเพื่อนร่วมงาน ทะเลาะกับเพื่อนร่วมงาน ทะเลาะရန်ဖြစ်တယ် กับเพื่อนร่วมงาน လုပ်ဖော်ကိုင်ဖက်နဲ့ ทะเลาะกับเพื่อนร่วมงาน လုပ်ဖော်ကိုင်ဖက်နဲ့ရန်ဖြစ်တယ် ပြောတာကိုနားမလည်ဘူး ไม่เข้าใจสิ่งที่พูด ไม่เข้าใจสิ่งที่พูด ไม่เข้าใจ နားမလည်ဘူး สิ่งที่พูด ပြောတဲ့အရာကိုပြောတာကို ไม่เข้าใจสิ่งที่พูด ပြောတာကိုနားမလည်ဘူး ပြောပြီးလဲသူဂရုမစိုက်ဘူး พูดแล้วเขาก็ไม่สนใจ พูดแล้วเขาก็ไม่สนใจ พูดแล้วပြောပြီး เขาก็ไม่สนใจ သူလည်းဂရုမစိုက်ဘူး พูดแล้วเขาก็ไม่สนใจ ပြဿနာတွေတက်ခဲ့ကြတယ် จนมีเรื่องกันไป จนมีเรื่องกันไป ကြိုးစားပြီးရှင်းပြတယ် พยายามอธิบาย พยายามอธิบาย พยายาม ကြိုးစားပြီး อธิบาย ရှင်းပြတယ် พยายามอธิบาย ကြိုးစားပြီးရှင်းပြတယ် သူနားလည်အောင်ရှင်းပြပြီးပြီ อธิบายให้เขาเข้าใจแล้ว อธิบายให้เขาเข้าใจแล้ว နောက်တစ်ယောက်ကလည်းနားမလည်ဘူး อีกคนหนึ่งก็ไม่เข้าใจ อีกคนหนึ่งก็ไม่เข้าใจ တော်တော့မပြောနဲ့တော့ พอไม่ต้องคุย พอไม่ต้องคุย တယောက်နဲ့တယောက်နားမလည်ကြဘူးဆိုရင် ในเมื่อเข้าใจกันไม่ได้ ในเมื่อเข้าใจกันไม่ได้ ก็พอ တော်တော့သင်စေချင်တဲ့အရာလေးတွေကိုမန့်လာပေးပါမင်္ဂလာပါနွယ်လေးပါ။